มาแล้วค่ะ และนี่คือเครื่องปริ้นที่อยู่ใบปะหน้าฉลากข้อความต่างๆนะคะ แนะนำเป็นรุ่น Y92 PLUS เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะสามารถใช้ได้ทั้งทางคอมและทางมือถือเลยค่ะ ทางคอมนะคะ จะรองรับทั้ง Windows และ Mac OS ค่ะ ส่วนทางมือถือนะคะ จะรองรับทั้ง Android และ iOS เลยค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะพิมพ์ ฉลากที่อยู่ขนส่งใบปะหน้าต่างๆ หรือข้อความธรรมดาก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ น้ำหนักตัวเครื่องของเขาประมาณ 1 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะให้ความละเอียดถึง 203 dpl เลยค่ะ ความเร็วจะอยู่ที่ 160 มิลต่อวินาทีเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์ ถ้าต้องการสอบถามด้านใดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชทคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ